สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี ของเจ้าสาวดำพารวย ช่องดำมหาเสน่ห์ Channel ช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบนะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกกันบ้างไหมคะที่บ้าน ของคุณแม่สาวดำเมื่อคืนนี้ก็ก็พอไปปลอยจ้ะ ไปปลอยนะคะ ก็ไม่นานเรียกว่าดินดินไม่พอที่จะเปียกชุ่มชื้นนะคะ <laughs> นะคะ ดินก็ไม่เปียกนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆว่ามันปลอยเฉยๆแต่มันไม่ตกนะคะ ทีนี้เราก็มาเข้าสู่บรรยากาศของเรื่องโชคลาภกันนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายๆท่านนะคะ หลายๆคนที่ให้คำแนะนำสาวดำมาแล้วก็ขอบขอบคุณทุกกำลังใจขอบอกขอบใจลูกหลานที่ช่วยแนะนำนะคะ ก็สาวดำคิดว่าหลายๆท่านก็คงจะทราบกันนะคะ ตอนนี้ก็คงจะต้องบอกเป็นตัวเลขเอานะคะ น่าจะเอากระดาษลงไม่ได้แล้วแหละนะคะ แต่เมื่อคืนนี้ท่านผู้ชม มัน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 คืออะไรล่ะเนาะมันคืออะไรล่ะที่สาวดำฝันว่าไปเอาปลานะไปเอาปลาน่ะนะคะ ก็อยากจะเล่าให้แฟนคลับฟัง ปลาก็เป็นแปดใช่ไหมทีนี้ไอไอไอตาข่ายนะก็เป็นศูนย์ไอตาข่ายดังนะตาข่ายดังตาข่ายมองนะนะคะ มันจะเป็นศูนย์แปดสี่หรือว่าศูนย์แปดสามสามมาจากไหน ก็สามผู้หญิงผู้หญิงนามสี่นะที่สาวดำตีอะนะผู้หญิงนามตีนามสี่ผู้หญิงนามสี่แล้วก็เขาเขาบอกว่าบางคนก็ตีเป็นสามผู้หญิงมันจะสามมาได้ยังไงเนาะนี่เนาะเนาะสาวดำก็เลยว่าว่าตีเป็นศูนย์ศูนย์สามแปดศูนย์สี่แปดอย่างนี้แหละเนาะสาวดำว่านะเพราะเมื่อคืนนี้สาวดำก็ฝันเกี่ยวแบบเดิมฝันเกี่ยวแบบเดิมนะคะ ก็เลยก็เลยไม่รู้ว่า ยังยังไงเดี๋ยวสาวดำจะไปหาลอตเตอรี่ก่อนศูนย์สามแปดแล้วก็ศูนย์สี่แปด ก็ลองลองลองดู นะคะ ก็อยากจะเล่าให้แฟนคลับฟังว่าปกติสาวดำไม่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 ได้มา คิดเรื่องหวยอ่าตอนจะหลับจะนอนอะไรนั้นไม่ได้คิดเลยค่ะ แต่ถ้าฝันมาแบบนี้สาวดำก็เลยไม่รู้ว่า มันมันคืออะไรนะคะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวนะคะไอ้รถเขานั่นมา โอ้ยรถคุณแม่สาวดำก็เป็นโน่นเป็นนี่เห็นไหนจังไหนเนาะมัน อืมกล้องตัวนี้มันนั่นไม่ได้ กล้องตัวนี้อันนั้นไม่ได้เดี๋ยวคุณแม่ ย้าย ย้ายก่อน <laughs> นะลูกเนาะ อืมไอ <coughs> เนี่ย ก็พูดง่ายๆว่าส่วนตัวคุณแม่สาวดำนี่ ไม่เคยฝันไอ้ที่เก่าๆในสองสามครั้งสักที แต่ว่าสาวแม่คุณแม่สาวดำก็มั่นใจนะคะมั่นใจ มั่นใจ มันจะเป็นตัวนี้ไหมอะตัวศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปด ศูนย์สามเก้าอะไรประมาณนี้ก็ นี่นะวนๆเป็นวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ คุณแม่ว่านะ ศูนย์สามแปดศูนย์สี่แปดศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่เก้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> เนาะเออก็เลยเล่าให้แฟนคลับฟังเพราะว่าฝันแบบเดิมอีก ฝันแบบเดิมอีก แต่ปกติก็จะฝัน แต่ว่าต ตอนนั้น ที่ว่าที่ว่าเห็นเป็นลางๆนั่น ที่ว่าอะไรเจ็ดห้าศูนย์เนาะ อืม ก็ยังเข้าทั้งเจ็ดทั้งห้าแล้วก็ได้เห็นข้างล่างอีกเป็นไอ้ห้าหกเจ็ดเนาะ ถ้าซื้อเป็นห้าหกเจ็ดห้าเจ็ด ห้าห้าหกเจ็ดห้าเก้าเจ็ดอะไรก็จะถูกนะงวดที่แล้วนะ เนาะงวดที่ก่อนไอ้เก้าเจ็ดสองนะ นะคะ ทีนี้คุณแม่ก็เลยบอกกับ เอฟ ซี ว่าคุณแม่ก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเอาไอ้กระดาษไอ้ เอฟ ซี กระดาษแผ่นกระดาษ F กระดาษ เอ ซี กระดาษ เอ ซี ขอโทษจะไม่ใช่กระดาษ เอฟ ซี โอ้ย จะเป็นเท่าไรเติมแล้วเนาะนี่เนาะอืม ค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณแม่คิดว่าน่าจะเอากระดาษ เอ สี่ เขียนเป็นตัวเลขใหญ่ๆลงเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะลูก ก็มีทางเดียวแต่จะต้องพูดเอา พูดเอาเนาะ แต่คุณแม่ก็จะไป จะไม่เอา ที่ที่เลขหลายตัว นะคะ ที่เลขหลายตัวก็จะมีแต่เป็นสูตรของคุณแม่เท่านั้น ก็จะพูดเอาค่ะ ถ้าใครชอบก็ลอง ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องลองนะคะ เพราะว่า เอ่อ ก็ทำหา แต่ว่าไอ้ถึงแม้ว่าจะหลายตัว ถ้าเราซื้อห้าบาทสิบบาท หมดทุกตัวถ้ามันออกมา มันก็คุ้ม พูดถึงน่ะ แต่ทีนี้ว่าเราก็โอเค มันต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจเนาะ คนที่ทำสูตร เอ่อ ทุก ทุกคนละค่ะ คิดจน คิด คิดสูตรอะ หัว หัวสมอง เอ่อ ปวด ปวดสมองหรือปวดหัวติ้วๆนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคิดง่ายๆ คือคิดหาหมุนซ้ายขวาหน้าหลังอยากจะถูกนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าแต่ เอฟ ซี อยากถูกนะ คน คนคิดสูตรหวยทุกคนละค่ะ ก็อยากถูก ตัวเองก็อยากถูก และอยากจะให้ เอฟ ซี ของตัวเองถูกค่ะ สาวดำเชื่อว่าอย่างนั้น คนที่คิดสูตรหวยทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตร สูตรไหนแต่ละคนแล้วแต่ใครจะคิดบวกลบคูณหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ สูตรหวยน่ะ มันทำกันได้หลายคน เออ ไอความคิดน่ะมันทำกันได้หลายความคิดค่ะ แต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน ก็ล้วนแล้วแต่อยากจะให้ เอฟ ซี ถูก อยากจะให้ตัวเองถูกทั้งนั้นล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาไม่ถูกก็อย่า อย่าด่าอย่าว่ากันนะคะ ต้องให้กำลังใจกันค่ะ เพราะคนคิดสูตรหวยเนี่ย หัวปวดหัวสมองทุกคนละค่ะ วันวันหนึ่งก็คิดหาว่าจะจับเลขตัวไหนมาบวกลบคูณหารเพื่อที่จะให้ถูกเนาะ <laughs> ค่ะ เอ่อ ก็เลยมาเล่าแฟนคลับฟังเรื่อง เรื่อง เรื่องเลขตัวเลขนะคะ ก็สาวดำว่าสาวดำฝันเหมือนเดิมอีกเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็ฝันยังฝันว่าได้ปลาอยู่เหมือนเดิม ฝันว่าไปหาปลาได้ปลาเหมือนเดิม โอ๊ย ปกติสาวดำก็ไม่เคยฝัน เพราะแต่ปกติก็ไม่เคยคิดจะไปหาปูหาปลาที่ไหนอยู่แล้ว มีแต่ซื้อมาปล่อย <laughs> นะคะ มีแต่ซื้อมาปล่อยค่ะ ก็เลยมาเล่าให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังกัน ให้เลยรู้ว่าต่อไปนี้คุณแม่ก็คงจะเขียนตัวเลขใส่กระดาษ เอ สี่ ตัวใหญ่ๆให้แฟนคลับแคปโลเนี่ยคงไม่ได้ แต่ว่าที่หลวงพ่อที่ท่านว่าอยากจะมาอยู่ที่สวนธรรมกับพ่อปู่สามแปดเก้า ก็เป็นหลวงพ่อที่ท่าน เอ่อ อายุประมาณ อายุท่านเจ็ดสิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะ นะคะ เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าท่าน ท่านว่าจะมาอยู่ที่สวนธรรม สาวดำก็เลยว่าตอนนี้ ตอนนี้ยังมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าสาวดำก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีเวลาที่จะ เขาเรียกอะไรล่ะ คือไม่มีเวลาที่จะดูดูแลดูแลท่าน สาวดำต้องรอรอเอ่อพระน้องรอพ่อปู่สามแปดเก้านะ ท่านมาก่อนนะคะก็ค่อย ท่านอาจจะไปรับกันมาหรือยังไงในสาวดำก็ไม่ทราบค่ะเพราะสาวดำก็ ก็ก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นสาวดำต้องรอ อาจารย์น่ะนะคะ รอพระน้องน่ะว่าท่านจะออกจากปริวาสมาแล้วท่านจะมาที่สวนธรรมสาวดำไหม หรือถ้าท่านมาก็ต้องคุยให้ท่านฟังแล้วก็ท่านก็คงจะ อ่า ไปรับ หรือยังไงก็จะให้ท่านคุยกันเองนะคะ ให้หลวงพ่อน่ะ คุยกันกับกันกันกับพระน้อง นะคะจะได้ ส่วนตัวสาวดำก็ว่าเอออยากจะให้ท่านมาอยู่เพื่อที่จะได้เป็น มี มีมีมี มีเพื่อนแล้วมีที่ปรึกษาอะไรประมาณนี้เพราะหลวงพ่อพ่อปู่สามแปดเก้าเนี่ย ได้ข่าวว่าไปเข้าปริวาสก็ได้นวด ท่านได้นวดแทบทุกวันเลยเพราะว่า ท่านไปเข้าปริวาสก็ข่าวว่าต้องตื่นแต่เช้าทำกิจของสงฆ์แต่ว่าด้วยร่างกายที่ท่านไม่ไม่แข็งแรงอะเนาะ พระก็ยังดีที่ว่าท่านไปเข้าปริวาสก็มีมีเพื่อนหมู่คณะท่านที่เคยธุดงค์ด้วยกันน่ะ ไปก็ได้บีบได้นวดกัน ก็ยังสาวดำก็ยังก็ยังชั่วหน่อยนะคะ พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ดูแลกัน ค่ะแต่ก็มีเพื่อน เพื่อนที่เคยเดินธุดงค์ด้วยกันตั้งแต่สมัยห้าปีสิบปีท่านก็ ติดต่อกันมา ก็เห็นว่าจะมาอยู่ที่สวนธรรมอยู่นะคะ ก็สาวดำก็เลยไม่ได้ตัดสินใจอะไรเนาะเพราะว่า ก็ต้องให้ให้ให้พ่อปู่สามแปดเก้ามาแล้วท่านค่อยคุยกัน ว่าท่านจะมา อยู่ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็เลยเล่าให้แฟนคลับฟังแต่สาวดำก็ยังไม่ทราบนะคะว่าพ่อปู่จะมาวันไหนตอนแรกท่านบอกว่าจะมาวันที่ยี่สิบห้า แต่ ไม่รู้ว่าท่านออกมาแล้วท่านจะธุดงค์ต่อหรือยังไงเนี่ยแต่ก็ต้องสาวดำต้องรอให้พ่อปู่สามแปดเก้าบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้องเล่าให้แฟนคลับฟังเพราะว่าคุณแม่ก็พูดแล้วสาวดำก็บอกแล้วว่ามีอะไรคุณแม่ก็จะต้องคุยกับ เอฟ ซี นะคะปรึกษาหารือกัน ค่ะอันไหนดีอันไหนไม่ดีจะทำยังไงก็แนะนำ คุณแม่มาคุณแม่ก็ ก็จะพูดลงช่องอย่างนี้แหละ นะลูกก็คุณแม่ก็บอกแล้วนะว่าคุณแม่น่ะตัวคนเดียวมาทั้งชีวิต ว่าพอมี เอฟ ซี ก็รักรัก เอฟ ซี ทุกคน บอก เอฟ ซี ทุกคนจะดุจะเอยจะด่าขอโทษจะด่าจะว่าจะตำหนิอะไรแม่สาวดำก็ว่ามาแม่ไม่เคยโกรธสาวดำไม่เคยโกรธค่ะ อโหสิกรรมตลอดทุกเรื่องทุกคน และมีความรักให้กับทุกคน เรื่องของสูตรหวยก็อย่าว่ากันนะลูก มันก็มีผิดมีถูก คุณแม่ก็ทำก็เคยถูกเยอะแยะมากมาย มันก็มีถูกมีผิดแหละลูก เพราะว่าคนคนที่เขาทำทำเลขออกได้น่ะ อยู่ที่กองฉลากนะลูก และเราก็ไม่รู้ว่า เขาจะจับ เอาตัวไหนมาออก เราก็ไม่รู้ เราก็ทำหาหาตัวที่มันจะออก คือพูดง่ายๆเราก็อยากได้เงินเขา เขาก็อยากได้เงินเราอ่ะลูกคิดอย่างนี้ก็พอ ก็ทีนี้ว่าเมื่อตอนที่มันเข้าบ่อยๆก็แสดงว่าดวงของเราก็ดี เขาก็ไปหยิบเอาตัวที่เราชอบมาออก ต่อต่อมาดวงเราไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ เขาก็ไป เขาหยิบเอาตัวที่มันมันจะไม่ออกอ่ะ ของมันไม่ให้มันออกอ่ะ <laughs> ของเราอ่ะ ไปให้มันออก พอเวลานั้นปุ๊บเขาก็จะหยิบตัวที่ออกอ่ะ ทีนี้ไปเอาตัวใหม่มาใส่มันไม่ใช่ของเราทีทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นผิด <laughs> เนาะลูกเนาะอืม ได้คุยกับลูกๆคุณแม่ก็ดีใจแล้วลูก ได้คุยกับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ตายาย ทุกคนแหละ สาวดำไม่มีใครแล้วกัน มีนอกมีแต่คุยกับ เอฟ ซี นี่แหละ ถ้าวันไหนแข็งแรงสุขภาพ อ่ากำลังพอที่จะร้องเพลงก็จะร้องให้ฟัง เพราะตอนนี้ทำ sound มาแล้ว <coughs> สั่งห้องอัดนะคะ เพราะสาวแม่คุณแม่ต้องใช้ sound ที่ ต้นฉบับนะคะ แต่ถ้าเป็นร้องในคอมอ่ะคุณแม่ร้องไม่เป็นหรอกลูก เอาเอาดนตรีกับคอมอ่ะที่ว่ามันไม่ครบทุกชิ้นมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ดนตรีแท้น่ะ คุณแม่ร้องไม่เป็นอ่ะ ไม่เคยร้องไม่ ไม่เคยร้องเลยลูก คุณแม่จะร้องเฉพาะกับ sound sound จริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องสั่งที่ห้องอัด ให้เขาทำมาให้ โอเคนะลูกเนาะขอให้ทุกคนโชคดีจ้า